การจ้างพนักงานจ้างทั่วไป กรณีจ้างใหม่ขององค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีหลักเกณฑ์มีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับการจ้างพนักงานจ้างทั่วไป ซึ่งเป็นกรณีการจ้างใหม่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือตามประกาศของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล เรื่องหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพนักงานจ้าง พุทธศักราช 2547 ในข้อ 18 เนี่ยนะครับ ให้องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.เนี่ยดำเนินการสรรหาและเลือกสรรบุคคลเพื่อเป็นพนักงานจ้าง โดยให้ยึดหลักสมรรถนะ ความเท่าเทียมในโอกาส และประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ ด้วยกระบวนการที่ได้มาตรฐาน ยุติธรรมและโปร่งใส เพื่อรองรับการตรวจสอบตามแนวทางการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะครับ นี่คือใน กฎหมายข้อหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับ ในข้อ 19 เนี่ยการสรรหาและการเลือกสรรพนักงานจ้างตามภารกิจ และพนักงานจ้างทั่วไปนะครับ ก็คือทั้งพนักงานจ้างภารกิจ พนักงานจ้างทั่วไปนะครับ เมื่อคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเห็นชอบแล้ว ก็ให้กำหนดตำแหน่งใด ให้กำหนดตำแหน่งใดแล้ว ให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์ดังนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการสรรหาการเลือกสรรพนักงานจ้าง ทั้งภารกิจจ้างทั่วไป เมื่อคณะกรรมการเห็นชอบแล้วก็ให้ดำเนินการดังนี้นะครับ วงเล็บ 1 ให้องค์การบริหารส่วนตำบลจัดทำประกาศรับสมัคร นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับประเภทของพนักงานจ้าง ลักษณะงาน ชื่อตำแหน่ง ความรับผิดชอบของตำแหน่ง ระยะเวลาการจ้าง ค่าตอบแทนที่จะได้รับ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัคร หลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาและเลือกสรร เกณฑ์การตัดสินและเงื่อนไขการจ้างอื่นๆ ตลอดจนกำหนดวันและเวลาของกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกาศให้ผู้มีสิทธิสมัครทราบนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องจัดทำประกาศและรายละเอียดในการรับสมัครนะครับ ประกาศฉบับนั้นเนี่ยให้ปิดเอาไว้ในที่เปิดเผยเป็นการทั่วไป มีระยะเวลาไม่น้อยกว่า 5 วันทำการก่อนกำหนดวันรับสมัครนะครับ ก็หมายความว่า มากกว่า 5 วันก็ได้นะครับ การปิดประกาศเนี่ยนะครับ วงเล็บ 2 องค์การบริหารส่วนตำบลก็อาจจะกำหนดให้ผู้สมัครเสียค่าธรรมเนียมการสมัครตำแหน่งละไม่เกิน 100 บาทได้ตามความจำเป็นและเหมาะสม วงเล็บ 3 องค์การบริหารส่วนตำบลก็อาจจะกำหนดระยะเวลาในการรับสมัครได้ตามความเหมาะสม แต่ทั้งนี้เนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า 7 วันทำการนะครับ วงเล็บ 4 หลักเกณฑ์การเลือกสรรบุคคลเพื่อปฏิบัติงาน ให้ยึดหลักสมรรถนะ ที่จำเป็นจะต้องใช้สำหรับการปฏิบัติงานในตำแหน่งตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลกำหนดนะครับ ประกอบไปด้วย วงเล็บกอไก่ ความรู้ของบุคคลในเรื่องต่างๆที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน วงเล็บขอไข่ ความสามารถหรือทักษะเฉพาะของบุคคลในเรื่องต่างๆที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน วงเล็บคอควาย คุณลักษณะอื่นๆของบุคคลซึ่งจำเป็นหรือเหมาะสมต่อการปฏิบัติงานนะครับ วงเล็บ 5 ให้กำหนดคะแนนเต็มของสมรรถนะแต่ละเรื่องได้ตามความจำเป็นและความสอดคล้องกับตำแหน่งงาน ทั้งนี้สมรรถนะที่จำเป็นมากที่สุดควรจะมีน้ำหนักของคะแนนเต็มมากที่สุด วงเล็บ 6 วิธีการประเมินสมรรถนะแต่ละเรื่องให้องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้กำหนดโดยสมรรถนะเรื่องหนึ่งสามารถประเมินได้ด้วยวิธีการประเมินวิธีเดียวกันตามที่เห็นว่าเหมาะสมและก็สอดคล้องกับการประเมินสมรรถนะดังกล่าว ก็ได้แก่การสอบข้อเขียนการทดสอบตัวอย่างของงานการสัมภาษณ์การทดสอบด้วยสถานการณ์จำลองการตรวจสอบกับบุคคลที่อ้างอิงหรืออื่นๆนะครับ วงเล็บ 7 เกณฑ์การตัดสินสำหรับผู้ผ่านการประเมินสมรรถนะ ให้องค์การบริหารส่วนตำบลกำหนดตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับตำแหน่งงานนั้นนะครับ ต่อมาในข้อ 20 เมื่อคณะกรรมการได้ดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานจ้างเสร็จสิ้นแล้วให้รายงานผลการดำเนินการต่อนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อประกาศบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการเลือกสรร และดำเนินการจัดจ้างโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลต่อไป วรรคต่อมานะครับให้องค์การบริหารส่วนตำบลประกาศรายชื่อผู้ผ่านการสรรหา โดยกำหนดให้บัญชีมีอายุตามที่เห็นสมควรแต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน1ปีนะครับ วรรคต่อมา ในกรณีที่มีผู้ผ่านการเลือกสรรมากกว่าจำนวนอัตราว่าง และภายหลังมีอัตราว่างในงานลักษณะเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันได้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโดยความเห็นชอบ ของคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลก็อาจพิจารณาจัดจ้างผู้ผ่านการสรรหาจากบัญชีรายชื่อผู้ผ่านการสรรหาที่ยังไม่หมดอายุก็ได้นะครับ ต่อมาในข้อที่ 2ในประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่องหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพนักงานจ้างฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2564 วงเล็บ 8 ภายหลังที่ประกาศรับสมัครไปแล้วให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรจำนวนไม่น้อยกว่า3คนซึ่งประกอบไปด้วยวงเล็บกไก่ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นประธาน วงเล็บขอไข่ ผู้อำนวยการกอง หรือหัวหน้าส่วนที่รับผิดชอบงาน หรือโครงการของตำแหน่งที่จะสรรหาและเลือกสรรเป็นกรรมการ วงเล็บคอควาย หัวหน้าส่วนราชการที่รับผิดชอบการบริหารงานบุคคล หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายและเลขานุการ เป็นกรรมการนะครับ ในการเลือกสรรตำแหน่งที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเห็นสมควร ให้มีผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้มีประสบการณ์ในงานที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งนั้น ทั้งจากภายในหรือภายนอก องค์การบริหารส่วนตำบลร่วมเป็นคณะกรรมการ ให้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้ที่มีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับตำแหน่งนั้นเป็นคณะกรรมการด้วย คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรตามหลักเกณฑ์ วิธีการตามที่กำหนดในประกาศรับสมัคร นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือกรณีการจ้างพนักงานจ้าง ทั้งพนักงานจ้างทั่วไปและพนักงานจ้างตามภารกิจกรณีจ้างใหม่นะครับ